สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ อากาศดีไหมเอ่ย อากาศดีอ่ะปรบมือ5 ครั้ง อ่ะโอเคนักเรียนทั้งหมดยืนตรงครับ ชูมือซ้ายขึ้นมา มือซ้าย มือขวา อ่ะทีนี้ให้หลับตา อันนี้เราโชว์มืออะไรครับ มือขวาให้หลับตาแล้วยก ขา ซ้าย นับ1 ถึง 10ห้ามเอามือจับ เป็นยังไงครับ มันจะล้มใช่ไหมอ่ะเปลี่ยนมือยกมือซ้ายขึ้นหลับตานะครับห้ามเอามือจับกันนะครับ โอเคอ่ะแล้วยกขาขวาขึ้นนับ1 ถึง 10ห้ามลืมตา ห้ามจับกันด้วย อ่ะโอเคนั่งลง อ่ะนั่งลงครับปรบมือให้กับตัวเอง อ่ะวันนี้นะครับคุณครู มีกิจกรรมให้เราทำนะครับชื่อกิจกรรมว่า โต้คารมคมสำนวนอยากเล่นไหมครับ อยากเล่นอ่ะใครเลขที่ขี้ยกมือขึ้น ใครเลขที่ขี้ยกมือขึ้น ใครเลขที่คู่ยกมือขึ้น อ่ะโอเคนะครับเลขที่ขี้ให้มาอยู่ทางซ้ายมือของครู อ่ะลุกขึ้นเลยเลขที่คู่ให้มาอยู่ทางขวามือของครูอ่ะเร็วเร็ว อ่ะแล้วก็ยืนขึ้นหันหน้าเข้าหากัน ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ อ่ะเล่นมือเล่นมือเร็วเร็ว ยืนขึ้นยืนขึ้นหันหน้าเข้าหากันลูกเป็นหน้ากระดาษ หันหน้าเข้าหากัน อ่ะเร็วเร็ว ใครที่บังกันเดี๋ยวคุณครูจะตัดนะครับ โอเคนะครับ เลขที่ขี้ยกมือขึ้น เลขที่ขี้ เลขที่คู่ กิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมว่า โต้คารมคมสำนวนกติกามีอยู่ว่านะครับคุณครูจะให้แต่ละฝั่ง ในสมาชิกนี่แหละนะครับคิดสำนวน เป็นฝ่ายละ10สำนวน เช่นเลขที่คี่นะฮะคิดสำนวนเป็นไง10สำนวนเลขที่คู่คิด10สำนวนโดยห้ามให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเราจะทำอะไรเข้าใจไหมครับ อ่ะทีนี้เมื่อได้สำนวนแล้วทำอะไรต่อคุณครูจะให้ฝั่งนี้เช่นฝั่งนี้คิดคำว่า หัวล้านได้หวีฝั่งนี้ก็จะบอกว่าหัวล้านแล้วให้ฝั่งนี้ตอบว่า ได้หวีถ้าตอบแบบนี้ฝั่งนี้ได้1คะ แนนแต่ ถ้าฝั่งนี้ตอบผิดฝั่งนี้ได้1คะแนนทันที ใครตอบผิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตอบผิดลบ1คะแนนให้เวลา3นาทีอ่ะปรึกษากันครับ คนละฝ่ายห้ามให้ฝ่าย ห้ามให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ ตรงข้ามเขียนมา สามารถ อ่ะเหลือเวลาอยู่2นาทีครับ
เย็ดเย็ด
โอเคครับขอบคุณมากครับ สลับปัดเปลี่ยนไปกันบอกเหลือเวลาอีก1นาทีเอาเท่าที่ทำได้นะครับ
ฉลาดนะไอ้คน ฉลาดนะ
10 9 8 7 6โอเคหมดเวลา นะครับหมดเวลาอ่ะยืนเป็นฝ่ายเหมือนเดิม เอาต้อง อ่ะโอเค อ่ะ นักเรียนครับฟังครับปรบมือ5ครั้ง นักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยังครับ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยังครับ อ่ะโอเคกิจกรรมโต้คารมคมสำนวนอ่ะคนที่ถือกระดาษยกมือขึ้น อ่ะให้เป่ายิงฉุบกัน ว่าฝ่ายไหนจะเริ่มก่อน ฝ่ายเลขที่ คู่อ่ะฝ่ายไม่มีคู่ได้เป็นคนนำเสนอสำนวนก่อนจะเสนอสำนวนที่ว่า
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกอ่ะฝั่งนี้ตอบว่า สามารถระดมความคิดได้ให้เวลา10 วิ อ่ะช่วยกันนับช่วยกันนับ9 8 6 5พร้อมตอบยกมือขึ้น 7 6อ่ะยกมือแล้วตอบว่า 5 4 3 2 1ตอบว่า น้ำพริกละลายน้ำถูกไหมครับ อ่ะผิดอ่ะเฉลยว่า น้ำพริกถ้วยกาบรับปรบมือ1คะแนน อ่ะโอเคโอเคอ่ะฝั่งนี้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 เสนอคำว่า โง่เง่าอ่ะฝั่งนี้ตอบว่า อ่ะให้เวลา10 วินับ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 10 9 8 7 6 5 4 3 2ยกมือยกมือ1ตอบว่า
อะไรตอบอะไร
ก็ตอบคำท้ายดีกว่าไหมนี่
อ่ะหมดเวลา อ่ะเฉลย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 ว่าอะไรครับ
เง่าเง่าเต่าตุ่ม
โง่เง่าเต่าตุ่นอ่ะแสดงว่าฝั่งนี้ได้กี่คะแนน1คะแนนฝั่งนี้เหลือ1คะแนนเท่ากันอ่ะโอเคเอาฝั่งนี้เสนอสำนวนที่ว่า คุณดังๆให้เพื่อนได้ยิน
กวนน้
กวนน้ำอ่ะกวนน้ำฝั่งนี้ตอบว่า 9 8 7 6 5 4 3 2 1
หมดเวลา
หมดเวลาตอบไหมครับ กวนน้ำกวนน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะฝั่งนี้ได้ไป
2 คะแนน
2คะแนนฝั่งนี้เหลือ0คะแนน
เรียบร้อย เย้
อ่ะโอเคเฉลยครับ กวนน้ำให้ขุ่นอ่ะโอเคฝั่งนี้เสนอสำนวนว่าอันนี้เนี่ย ฆ่า ไม่ตาย อ่ะฝั่งนี้ให้เวลา10 วินาทีตอบนับนับ10 9 8 7 6 5 4 2 1
ถ้าไม่ตายได้ไง
ตอบว่าอะไรครับ
ตอบไปเลยดีกว่าไม่ได้ตอบ
ตอบเลย
อ่ะหมดเวลา อ่ะฆ่าไม่ตายเฉลยครับ ขายไม่ขาดอ่ะโอเคพอหอมปากหอมคอปรบมือให้ตัวเอง อ่ะกลับไปนั่งที่ให้เรียบร้อยครับ กลับไปนั่งที่ให้เรียบร้อย ครับจากกิจกรรมเมื่อกี้นะครับนักเรียนได้ประโยชน์อะไรจากเกมโต้คารมชมสำนวนครับ รู้จักสำนวนมากขึ้นนะฮะและรู้จักกระบวนการการทำงานเป็นกลุ่มถูกต้องไหมครับ แน่นอนครับวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องสำนวนสุภาษิตและก็คำพังเพยมีใครรู้จักบ้างยกมือขึ้น รู้จักไหม รู้จักไหมครับ รู้ทำไมเงียบจังเลยนะฮะไม่เป็นไรนะครับสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยมีความหมายว่าอะไรครับ ขอบคุณครับ โอเคสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยมีความหมายกว้างๆว่าข้อความถ้อยคำนะฮะที่อยู่ในลักษณะของคำว่าเปรียบเทียบครับนักเรียนครับ ดังนั้นสำนวนก็หมายถึงถ้อยคำใช้ในการเปรียบเทียบสุภาษิตก็แปลว่าถ้อยคำในการเปรียบเทียบคำพังเพยก็เป็นถ้อยคำ เป็นยังไงฮะในการเปรียบเทียบเช่นเดียวกันนะครับแต่นักเรียนครับ3ตัวนี้มันจะมีลักษณะบางอย่างนะฮะที่มันแตกต่างกันออกไปเช่นสำนวนหมายถึงถ้อยคำในการเปรียบเทียบแต่ในการเปรียบเทียบในที่นี้นักเรียนมันไม่ได้บอกว่ามีคติเตือนใจมันเป็นการพูดมาเปรยๆกว้างๆเช่นอะไรครับคว่ำบาตรเห็นไหมไม่ได้บอกว่ามีคติเตือนใจกล้าฝากมีไหมครับเป็นการพูดแบบ เปรยๆขึ้นมาเฉยๆนะฮะแบบนี้เรียกว่าสำนวนสองสุภาษิต สุภาษิตเป็นถ้อยคำหรือข้อความในเชิงเปรียบเทียบเช่นเดียวกันครับแต่ว่า มันเป็นไงฮะให้คติเตือนใจ นะเช่นอะไรทำดีได้ดีทำชั่ว ได้ชั่วนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเห็นไหมมันบ่งบอกว่ามันเป็นการเป็นไงลูกให้คติเตือนใจใช่ไหมครับหลักสังเกตง่ายๆของสุภาษิตนะครับมัก ยุ่งเกี่ยวหรือว่ามุ่งเกี่ยวกับทางด้านศาสนา แบบนี้เรียกว่าสุภาษิตและตัวที่สามคือคำพังเพยนะฮะคำพังเพยก็แปลว่าถ้อยคำหรือว่าข้อความในการเปรียบเทียบนะฮะแต่ว่ามันไม่เหมือน กับสำนวนและสุภาษิตนักเรียน คำพังเพยมันแปลว่าเป็นการแสดงความคิดมากกว่านะฮะเป็นการแสดงความคิดในเชิงบริบทแบบกว้าง กลางๆประมาณกลางๆนะครับจะดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเช่นอะไรลูกหัวล้านได้ หวีเห็นไหมเป็นการแสดงความคิดออกมา ตาบอดได้ แว่น เอาละครับนักเรียนครับง่ายนิดเดียวเลยนะครับทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็น6กลุ่มเหมือนเดิมครับลงมือปฏิบัติครับ นักเรียนนั่งลง
ไปไปไป ไอ้วิวกูไม่ฉลาดมากนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เมื่อเราศึกษาละ
เมื่อนักเรียนได้กระดาษแล้วนะครับคุณครูจะมีกิจกรรมให้เราทำเป็นงานกลุ่ม ทำไมกลุ่มเดียวได้2คน
นี่ขอสีดำ
อ่ะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งแล้วกัน กลุ่มที่สองเนาะ กลุ่มที่ห้า กลุ่ม ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับมีทั้งหมดกี่กลุ่มครับ6กลุ่มให้นักเรียนทุกกลุ่มนะครับเขียนที่มาและความสำคัญนะครับไม่ใช่ที่มาของครับที่มาของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยลงในกระดาษที่คุณครูแจกให้โดยให้นักเรียนระดมความคิดนะครับลงไป ลงมือปฏิบัติครับใช้เวลาในการทำกิจกรรม20 นาที ใช้ได้ครับ วางกัน
มาคนละบรรทัดเลยมาเรามีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าคนห้าพอดี คนละอันอะไร เอาไปเดี๋ยวกูเขียนอันสุดท้ายก็ได้ เพื่อสองเอง แต่ไม่ เพื่อสองทำได้แล้วมัน กูอันสุดท้ายเลย
เราจะเห็นว่านะครับเราได้กระดาษทั้งหมด2แผ่นใช่ไหมครับนักเรียนครับแผ่นที่1เขียนที่มานะครับแผ่นที่2เขียนชื่อสมาชิกในกลุ่มของตนเองครับ โอเคครับจากกิจกรรมนะครับที่เราในแต่ละกลุ่มได้ศึกษามาใช่ไหมครับคุณครูจะให้นะฮะตัวแทนทุกกลุ่มเลยนะครับออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนอ่ะกลุ่มแรกกลุ่มดีกว่ากลุ่มไหนพร้อมยกมือขึ้นกลุ่มไหนพร้อม กลุ่มไหนพร้อมอ่ะปรบมือให้เพื่อนนะ โอเค นะครับ ทุกคนสนใจเพื่อนไหมครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นสมาชิกตัวแทนกลุ่มที่3มีสมาชิกดังนี้ 1 เด็กหญิงอภรผู้ชู2 เด็กหญิงวิภาวีปิ่นแก้ว 3 เด็กหญิงณัชชาบุรณะ และ 4 เด็กหญิงพิ ชิตามณีศรี ที่มาจากวัฒนธรรมการดำเนินชีวิต เช่น ปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่ง สำนวน พูดโง่ไม่ทันคำ ที่มา การหุงข้าวกว่าครึ่งต้นหอมจะเป็นข้าวเม่า จำกินเวลานาน ความหมายเลิกกันง่าย ชูมือเถิด การกินข้าวเล่นมือก่อนจะกิน จะล้างมือและน้ำเพื่อล้างมือให้สะอาด คนที่ไม่ช่วยทำพอถึงเวลารับประทาน คนที่ฉวยโอกาสจากคนอื่นโดยไม่ลงมือ
สำนวน นุ่งเจียมห่มเจียม ที่มา การแต่งกาย ความหมาย แต่งตัวพอสมกับฐานะ จุดใต้ตำตอ ที่มา เวลา กำจะจุดไต้เป็นเครื่องดังไฟ ความหมาย หรือจำสิ่งใดจำต้องของเรื่อง
บ้านเมืองมีขื่อมีแป หมายโอ้ยที่มา เรือนต้องมีขื่อสำหรับยึดหัวเสาเรือนตามขวาง ส่วนแปเป็นไม้ยึดหัวเสาตามยาว ความหมายบ้านเมืองมีกฎหมายคุ้มครอง ขื่อเรือทั้งโกลน ที่มาการทำเรือสมัยโบราณจะเหลากลึงให้ ค้ำยกให้เป็นรูปร่างก่อน เรียกว่าโกลน ความหมายตำหนิสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จ พวกเราขอจบการ เสนอมาเท่านี้ค่ะ
อ่ะปรบมือให้เพื่อนครับ โอเค อ่ะเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ที่มาจากอะไรนะครับ จากอะไรเอ่ย อ่ะอันนี้คือที่มาจากวัฒนธรรมการดำรงชีวิตก็เช่นอะไรลูกการดำรงชีวิตมีอะไรปัจจัยสี่ใช่ไหมอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยพาหนะถูกต้องไหมครับอ่ะโอเคต่อไปกลุ่มที่สองอ่ะรันดอมเลยน้องมาฝั่งนี้เลยอ่ะปรบมือให้เพื่อนครับ อ่ะกลุ่มที่สองมาลูก
สวัสดีครับวันนี้ผมมา นำเสนอ อะไรวะ สวัสดีครับอันนี้เป็นตัวแทนของกลุ่มที่2มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ 1 เด็กชายณัฐวุฒิเงางาม 2 เด็กชายกิตดาจันล้ำ 3 เด็กชายชัชวัฒน์ก้านยิน 4 เด็กชายธราทิพย์วิมาลา 5 เด็กชายชนการหอมเนียม 6 เด็กชายรังสิมันบุญสิงห์
ที่มาจากธรรมชาติเป็นสำนวนที่เทียบเคียงมาจาก ธรรมชาติดัง ตัวอย่าง
กาฝาก ที่มา ต้นไม้ที่เกาะเบียดเบียนอาศัยอาหารจากต้นไม้ใหญ่ เลี้ยงตัว ความหมาย แฝงกินอยู่กับผู้อื่นโดยไม่ได้ประโยชน์ 2 ก่อหวอด ที่มา การวางไข่ของปลา ปลาจะพ่นน้ำเป็น ฟองเรียกว่า หวอด ความหมาย เริ่มจับกลุ่มเพื่อทำการ อย่างใดอย่างหนึ่ง 3
อ่ะโอเคครับ จากที่เราเรียนเรื่องสำนวนและสุภาษิตและคำพังเพยนะครับคุณครูมีคำถามหนึ่งคำถามครับตรงนี้ให้เราระดมความคิดกันนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับ จะถามว่า จากการที่เราเรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเราได้รับประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ครับอ่ะกลุ่มไหนจะตอบเป็นกลุ่มแรกยกมือขึ้นอ่ะกลุ่มนี้อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้น
สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ ภาวะความเป็นอยู่
อ่ะปรบมือด้วยครับ กลุ่มนี้บอกว่าได้รับประโยชน์ในเรื่องของจะเห็นมุมมองว่ามันเป็นการสะท้อนความเป็นอยู่วิถีชีวิตตั้งแต่โบราณกาลถูกต้องไหมครับอ่ะโอเคกลุ่มที่สองครับยกมือขึ้นกลุ่มไหน อ่ะกลุ่มนี้ ฟังเพื่อนครับ อ่ะกลุ่มที่สองบอกว่าได้เรียนรู้และรู้จักกับสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยมากขึ้นถูกต้องไหมครับอ่ะปรบมือให้เพื่อนครับ ต่อไปกลุ่มไหนจะยกมืออีกกลุ่มนี้ยกมือก่อน อะไรนะครับ กลุ่มที่สามบอกว่า ได้เรียนรู้คำศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันนะปรบมือ เดี๋ยวกลุ่มไหนที่ยังไม่ตอบยกมือขึ้นกลุ่มไหนจะยกมือตอบ โอเค ตอบว่า
ช่วยขัดเกลาให้นิสัยของเยาวชนอยู่ในกรอบและมีความประพฤติที่เป็นสามัญ
กลุ่มนี้บอกว่าจากการที่เรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยจะเป็นตัวขัดเราให้เรายังไงลูก ใช้ชีวิตในสังคมแบบไหนลูก ที่ดีขึ้นโอเคปรบมือให้เพื่อนครับ และกลุ่มไหนจะตอบ ตอบครับ ตอบว่า
มีความเข้าใจความสุภาษิตมาก
บอกว่ามีทำให้เราเข้าใจในสำนวนคำพังเพยและสุภาษิตมากขึ้น
ครับ
โอเค และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มนี้ตอบค่ะ
แสดงให้เห็นถึงภาวะความเป็นอยู่ครับ
บอกว่าอะไรนะให้เห็นถึงสภาวะความเป็นอยู่ตั้งแต่ อดีตและปัจจุบันโอเคครับปรบมือให้ตัวเอง โอเคนะครับทีนี้นะครับนักเรียนฟังคุณครูครับปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีปรบให้ดัง โอเคฟังคุณครูคุณครูจะมี ใบงานเดี่ยวซึ่ง นักเรียนจะต้องทำทุกคน แล้วนำมาระดมความคิดในชั่วโมงถัดไปนะครับใบงานนี้นะครับเป็นการทำแบบฝึกหัดเรื่องให้นักเรียนเติมสำนวนสุภาษิตให้ถูกต้องโอเคไหมครับโอเค
แสดงให้เห็นถึงภาวะความเป็นอยู่ครับ
ม
โอเคครับนักเรียนฟังคุณครูครับนักเรียนดูเอกสารที่ครูแจกให้เนาะ คำสั่งคือให้นักเรียนเติมสำนวนและสุภาษิตให้ถูกต้องมีอยู่กี่ข้อครับ มีอยู่10ข้อ นะครับเอาไว้ทำในชั่วโมงถัดไปอ่ะวันนี้หลังจากเรียนเรื่องสำนวนและสุภาษิตคำพังเพยแล้วมีใครอยากจะซักถามคุณครูไหมครับ มีไหมครับยกมือขึ้น มีไหมครับ อ่ะถ้าไม่มีนะครับชั่วโมงนี้นะครับ ก็ จบการ เรียนการสอนเพียงแค่นี้อ่ะหัวหน้าห้องบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ